สวัสดีครับ อยู่กับรายการ Bonus ที
Think these things got to Chris and Jessica?
วีอยู่กับผมนายดาร์กลอดนะครับ หายกันไม่นานนะครับสำหรับการรีวิวเกม
I hope not.
วันนี้กลับมาพร้อมกับเกมตำนานเกมหนึ่งนะครับ
Hey, no one's saying Chris is dead.
นั่นก็คือเกม Resident Evil
All right, then let's find him already.
Revolution เกมนี้จะจำหน่ายโดย Capcom นะครับ และเคยทำลงให้กับ Nintendo ทรี ดี เอส ก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่งตัวนี้เป็นตัวเกมที่ port มาให้กับ พี ซี และคอนโซลทุกเครื่องครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ
I'll check it out.
เริ่มกันที่กราฟิกกันเลย กราฟิกนะครับ เกมนี้ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ดีในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่ามันดีกว่า Resident Evil หก หรือเกมอื่นๆนะ แต่ว่าดีสำหรับเกมที่ port มาจากเครื่องอื่นนั่นเอง ในส่วนของ Texture นะครับ
Hey, Jill.
Texture เกมนี้ทำออกมาได้โอเคครับ อยู่ในเกณฑ์ผ่าน ไม่ได้สวยงามอะไรมาก แต่ก็มันจะดูเน้นในส่วนของความมันวาวของ Texture นะครับ เช่นตรงไหนที่เป็นเปียกน้ำหรือสัตว์ประหลาดที่ตัวมันๆลื่นๆเหนียวๆอะไรอย่างนี้ก็จะทำให้ดูมันๆวาวๆนะครับ ในส่วนของการปั้นโมเดลเกมนี้นะครับ ปั้นออกมาได้ค่อนข้างที่จะธรรมดานะครับ ในหลายๆส่วนยังเห็นรอยหยักอยู่บ้าง ยังเห็นเป็นก้อนเหลี่ยมๆมาก แต่ก็โอเคแล้วครับสำหรับเกมที่ port มาจากเครื่องอื่นนะครับ ดีไซน์ตัวละครนะครับ ภาคนี้เราได้รับบทเป็นตัวของจิลวาเลนไทน์นะครับ ซึ่งตัวของจิลภาคนี้ดูแปลกๆไปหน่อย ที่ดูแปลกในที่นี้นะครับ หมายถึงเรื่องเกี่ยวกับโครงหน้าของตัวจิลวาเลนไทน์นะครับ ซึ่งทำออกมาได้ดูแปลกๆไปหน่อย น่าจะออกแนวเหลี่ยมๆ คล้ายๆกับคนไทยผิวคล้ำๆนะครับ ในส่วนของตัวละครก็คงจะมีให้ติอยู่แค่ตัวเดียวนั่นก็คือตัวของจิลนั่นแหละครับ ส่วนอื่นก็ออกมาโอเคครับ โอเคครับ ไปดูที่ gameplay กันเลยดีกว่า ในส่วนของ gameplay นะครับ ภาคนี้จะดูเหมือนกับเอาภาค หนึ่ง สอง สาม นะครับ มาจับรวมกันนะครับ แต่ว่าให้ออกมาในมุมมองของภาค สี่ ซึ่งจะทำให้ตัวเกมนะครับ มีความน่ากลัวมากกว่าภาคอื่น เช่นภาค หก นั่นเอง ซึ่งภาค หก มีแต่คนบอกว่าบูไปหน่อยนะ ก็น่าจะถูกใจแฟนคลับ Resident Evil ภาคเก่าๆนะครับ
This explains our missing crew.
และได้มีโหมดเกี่ยวกับการสแกน สิ่งของต่างๆนะ
I've never seen anything like it.
ครับ ซึ่งโหมดนี้จะเหมาะกับทรี
Use the Genesis to get a reading on it.
ดี เอส มากนะครับ เมื่อ port มาลง พี ซี ก็ดูโอเคอยู่ ทำให้เราหาของง่ายขึ้น แต่ของเกมนี้ก็หมดเร็วอยู่นะฮะ
The Genesis
หมดเร็วกว่าภาค หก อีก ในส่วนของ gameplay นะครับ เรียกได้ว่าทำได้น่ากลัวกว่า Resident Evil ภาคใหม่ๆต่างๆนะ เช่นภาคห้า
I'm getting something
หรือภาคหก ก็โอเคครับไปดูที่ส่วนเนื้อเรื่องกันเลย
from inside it.
ในส่วนของเนื้อเรื่องนะครับ ภาคนี้เราจะได้เล่นเป็นจิลวาเลนไทน์อย่างที่บอกไปแล้วนะ
Yeah,
ครับ มีคู่หูคือปาร์เกอร์เป็นผู้ชายคนอ้วนๆคนหนึ่งนะฮะ
it's me. What?
ซึ่งเราจะต้องมาตามหาตัวของคริส เรดฟิลด์นะที่
Yes, that's fine. I'll take it from here.
โดนจับมานั่นเอง เนื้อเรื่องภาคนี้จะ อยู่ในระหว่างภาคห้า
We'll have to speed things up.
ไปจนถึงภาค หก นะครับ ซึ่งใครได้เล่นภาค
Starting now.
หก แล้วแล้วมาเล่นภาคนี้ก็อาจจะไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรเท่าไหร่ เพราะว่า
Good.
ภาค หก เนี่ยตัวคริสความจำเสื่อมนะครับ
Get to it.
แต่ว่าถ้าใครต้องการที่จะเสพเนื้อเรื่องของ Resident Evil ทั้งหมดจริงๆ
Jill, Parker,
ก็จะได้ เสพในเนื้อเรื่องของจิลวาเลนไทน์เต็มๆเลยนะ
you two are still on the case.
ครับ เพราะว่าจิลเนี่ยเป็นตัวเอกมา
Lost contact with Chris and Jessica.
นานแล้วเหมือนกัน ในภาค ห้า ก็มี แต่ในภาค หกเนี่ยหายไปเลย
When?
เพราะงั้น
Oh.
อาจจะได้อารมณ์ของภาค
We're not certain.
ห้าอยู่สำหรับเนื้อ เรื่องนะ ครับ
We sent their last known coordinates to your terminal.
โอเคครับ ไปดูใน ส่วนสรุปกันเลย สรุปนะครับ ผมว่าเกมนี้โอเคสำหรับแฟนๆชาว Resident Evil ภาค หนึ่ง สอง สาม นะ จะทำออกมาได้น่ากลัวกว่า อาจจะไม่ได้ Simulator เท่ากับภาค หก แต่ว่าก็ออกมาโอเคนะครับสำหรับเกมที่ port มาจากเครื่อง ดี เอส ราคาก็มีทั้งแผ่นและคีย์นะครับ ลองไปดูดูเอาได้ สำหรับวันนี้ผมนายดาหลอดและรายการ BOW nightTV ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมซื้อเกมแท้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ